สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel K twenty GENSHIN นะครับวิดีโอนี้ผมจะนำพาทุกคนไปเอากล่องหีบทองใหญ่ในเขตหมู่บ้าน Vanarana นะครับผมอ่ะอย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่า ในคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆทำตามผมเลยนะครับเริ่มเกมมาแล้วก็อยู่ในหมู่บ้าน Vanarana แล้วนะครับผม ก็คือให้เช็คอ่าโหมด กลางวันกลางคืนด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในโหมดที่เราสามารถเห็นพวกอารานาได้นะครับให้ปรับเป็นตอนกลางวันนะครับก็คือคุณจะต้องไปปรับบริเวณต้นพืชที่เราจะเล่นดนตรีนะครับผมถ้าถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะ
走るより飛ぶ方が早いよ。お走るより飛ぶ方が早いよ。
หลังจากที่เราปรับเวลาเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนดำเนินตามตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะครับ ในส่วนของจุดจุดนี้นะครับผมเราก็จะเห็นแท่งที่เราจะต้องเอา Silee มาส่งนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง location ไว้ในวิดีโอให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเราจะต้องไปเอา Silee จากจุดไหนบ้างนะครับ
お
หลังจากที่เราเจอน้อง Silee นะครับให้เอาน้องไปส่งนะตัวแรกนะตัวนี้
ここだよ。
หลังจากที่เราเจอน้อง Silee ตัวที่สามนะครับแล้วเราเอามาส่งที่บ้านแล้วนะครับแล้วก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้หีบทองใบใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ
一緒に遊ぼうよ。
ถือว่าคลิปนี้เรามีแถมแล้วกันนะครับผมให้ทุกคนเดินทางไปที่ หลังคาบ้านของผู้ใหญ่บ้านแห่ง Vanarana นะครับผม ตัวสีน้ำตาลนะบนหลังคาบ้านของบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะมีหีบทองใบใหญ่เช่นกันนะครับผม
お酒が何本も買えるね。
โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ